สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นายหล้า อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้จะขอแชร์ประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับในการใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะฮะแต่ถือว่าเป็นการแชร์กันแล้วกันนะครับ ก็การใช้ภาษาอังกฤษนี่ก็ถือว่าในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ บางทีนี่เรานอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ข้างบนบ้านยังมีการเดินกันอยู่นะพอโผล่หน้าต่างไปดูอ้าวเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะ ลองให้เพื่อนดูนะครับคำว่าภาษาอังกฤษเนี่ยครับในภาษาอังกฤษนะ เวลาเขาเขียน English อย่างเงี้ยนะครับ
English.
นี่ก็คือเสียงของเขาดูเป็นภาษาไทยนะครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยก็จะออกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับลองดูญี่ปุ่นบ้างครับ
英語。
นี่ก็นะครับ ลองไปดูเมียนมาบ้างครับ
English.
เองกาลีนะครับ แล้วลองไปดู ของเกาหลีบ้าง
영어.
ยองอนะครับ ของไปดูประเทศจีนบ้าง
英语。
นะครับ ไปดูของ ประเทศทางยุโรปไหมฮะ ของเยอรมันนะ
English.
นี่ครับ ไปดูของแถวแถว ลาตินบ้าง
Anglicus.
เนี่ยครับและนี่ก็คือ ภาษาที่เราเห็นอยู่นะครับว่าเสียงมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับของบ้านเรานี่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับอังกฤษนะฮะมีรอเรือด้วยแต่ว่า ของเราแต่ก่อนเนี่ยนะครับ นายหล้าก็มักจะพูดว่าภาษาอังกฤษ <laughs> นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับเราออกเสียงรอเรือไม่ค่อยชัดตอนเป็นเด็กๆนะครับแต่ว่า นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของการแชร์ประสบการณ์อยากให้เพื่อนๆเห็นความสำคัญของนะฮะภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะ แชร์ประสบการณ์อื่นๆนะฮะที่ได้เรียนรู้มาหรือว่าได้ประสบ กับตัวเองมาแล้วก็อยากจะแชร์เพื่อนนะครับถ้าสมมติว่า เพื่อนๆเห็นผมแชร์แล้วก็รู้สึกว่ามันผิดหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงเพื่อนสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่าอันที่ถูกเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการแชร์จากประสบการณ์ที่ใช้นะครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆเห็นว่า เดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันเราจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับเราลองดูผู้คนที่เดินไปมานะครับนี่ ผู้คนที่เดินไปมาเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่า นะครับ 100% หรือว่า 90% เนี่ยก็ใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยหรือเปล่านะครับลองดู นี่ฮะเด็กน้อยคนนี้โตขึ้นมาผมคิดว่าเขาคงพูดภาษาอังกฤษนะ <laughs> คงไม่พูดภาษาไทยนะครับ นี่นะทุกๆที่ทุกๆแห่งนะก็จะมีคนต่างชาติอยู่นะครับก็ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนเลยนะครับโอ้อันนี้ดูนะครับถ้า ผู้หญิงท่านนี้นะครับมีโอกาสเธอก็คงจะอยากพูดภาษาอังกฤษนะครับ นะถ้าเกิดเธอเข้าไปอยู่กับคนต่างชาตินะครับ อันนี้เด็กน้อยนะก็คงจะพูดภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ ก็ดูนะครับ อันนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้พูดแล้วครับนะภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะมีตำรานะให้พูดก็คงไม่มีโอกาสได้พูดนะครับ อันนี้ก็ นี่เป็นคนไทยนะฮะถ้ามีโอกาสเธอก็คงอยากจะพูดคำว่า I love you เด้อประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวนี้นะครับคนไทยก็จะมีคู่รักนะครับ ต่างชาติมากมายเหมือนกันนะครับ เราก็เนี่ยผู้คนก็เดินผ่านไปมาเราไม่รู้ว่าแต่ละคนต้องใช้ภาษาอังกฤษ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เองก็อยากจะบอกว่านะครับแม้กระทั่งที่เราอยากจะเล่นเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ นะ หรือว่าทำกิจกรรมประจำวันอะไรต่างๆก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะฉะนั้นนายหล้านะครับก็อยากจะ พาเพื่อนๆนะครับ speak English นะครับ ก็ถือว่านี่เป็นคลิปแรกนะครับที่อยากจะพาเพื่อนนะครับไป speak English กันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม